สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Honor Pad X8A ที่พีซื้อมา 3,924 บาทนะครับ ตัวนี้พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยที่พีซื้อมานะครับ ตัวนี้ใต้คลิปให้นะครับ บางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับ แนะนำว่าให้กดซื้อผ่านพีแนบให้เพราะว่าพีก็กดมาจากลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อผม บางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้น บางครั้งราคามันอาจจะลง ส่วนตัวราคา rate ประมาณ 4,000 กว่าบาทสับพีรู้สึกว่าตัวนี้สเปคให้มาคือจัดเต็มมากครับผม พี่ขอแกะกล่องเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมเป็น Android เวอร์ชัน14 เป็น Magic OS 8.0 ครับ ROM ของ Honor เนี่ยเป็น ROM ที่ไว้ใจได้ผมในการใช้งานครับ นี่ พีสั่งมาผมตัวนี้นะครับ ถือว่าสเปคให้มาถือว่าจัดเต็มมากครับ อันนี้ครับผม อันนี้พีสั่งซื้อมาจากของ Honor เลยนะครับ เครื่องศูนย์ไทยนะครับ นี่ครับ แกะกล่องเลยผมตัวนี้ นี่ มาดูว่าอุปกรณ์ที่แถมมาให้เรามีอะไรบ้างครับ อันนี้พีก็ทำการแกะกล่องซื้อมาเองรีวิวเองนะผมตัวนี้นะครับ ลองเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ด้านล่างนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีผมขาตั้งมือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะผมให้เรานะ ตัวนี้ แล้วก็เป็นหูฟังนะผม Type C นี่ครับ มาดูตัวเครื่องผมตัวนี้สับพีนะรู้สึกว่าหน้าจอให้มาใหญ่นะครับผมตัวนี้ 10 นิ้วอ่ะ กับราคา rate แบบ 3,900 อ่ะถ้าพี่ถือว่าคุ้มครับ แค่ชิปแบบก็ถือว่าคุ้มอ่ะตัวนี้อ่ะ ชิปให้มาคือ Snapdragon 680นะผมตัวนี้ Octa Core ด้วยนะครับ ตัวนี้กล้องหน้า 5 ล้านนะครับ กล้องหลัง 8 ล้านนะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่ครับ ก็ถือว่ากล่องผมจะมีความบางนี่นะผมตัวนี้นะนี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ Honor Pad X8A นะผมตัวนี้แบตให้มา 8,300 มิลลิแอมนะครับ นี่กล่องครับ ก็จะประมาณนี้นะผมตัวกล่องนะครับ บอกว่าเฮ้ยแรม4จิกกับรอม 128 จิกนะครับ ตัวนี้พี่สั่งมาก็คือสี Space Gray นะครับ ซึ่งเป็นสีที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยสับราคาตัวนี้อ่ะคุ้มครับ หน้าจอ Full HD ผมตัวนี้นะนี่ครับ น้ำหนักตัวนี้คืออยู่ที่ 495 กรัมผมนี่ครับ อันนี้ภายนอกกล่องนะครับ ลำโพงตัวนี้บอกเลยว่าลำโพงคือจัดเต็มมาก ลำโพง 4 ตัวนะครับ เป็นลำโพง 4 ตัวนะนี่ครับ พี่ขอแกะกล่องในผมตัวนี้นะครับ เป็นลำโพงแบบ 4 ตัว แค่ลำโพงก็คุ้มแล้วชิปก็คุ้มแล้วผมตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ นี่ครับ CPU 6 นาโนเมตรของ Snapdragon 680 นะครับ Support Wi-Fi ถึง 4 Wi-Fi 5 สามารถ Support ได้ Bluetooth เวอร์ชัน5นี่อันนี้กล่องนะครับผมตัวนี้นะครับ ราคา 3,900อู้รู้สึกว่ามันบางอะครับ มันบางมันบาง อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า รู้สึกว่าตัวเครื่องมันมีความบางดีครับผมตัวนี้นะครับ เฮ้ย มันน่าใช้งานมากเลยอะโห อย่างแจ่มครับผมบอกเลย แล้วก็หน้าจอตัวนี้ 90 เฮิร์ตซ์ผมให้เราด้วยนะครับ นี่ครับตัวเครื่อง เฮ้ยตัวเครื่องคือสวยอ่ะ โหตัวเครื่องรู้สึกว่ามันสวยครับผมตัวนี้เดี๋ยวพี่ผมจะขอลอกตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับลอกเลยปุ๊บมาแปะไปเลยครับผมตัวนี้นะครับนี่ โหถือว่าตัวเครื่องมีความสวยงามครับนี่ครับผมในการดีไซน์นะครับผมตรงโมดูลกล้องผมเขียนว่า AI Camera กล้องหลังครับผม8ล้านนะครับกล้องหน้า5ล้านนะครับสัพพีนะกับงบ rate ราคาประมาณนี้ถือว่าคุ้มจริงครับเขียนว่า Honor ผมตัวนี้เป็น Android สามารถ support ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างเพียงพอนะครับ ครับอันนี้ลำโพงครับ1ตัว2ตัว นะครับ3ตัว4ตัวครับพอร์ต Type C ผมในการชาร์จนะครับตัวนี้ นี่ครับ body ครับผมตัวนี้นะ สวยอ่ะ ตัวเครื่องสวยครับผมสัพพีนะรู้สึกว่าตัวเครื่องมีความสวยงามครับ หน้าจอสัพพีถือว่าสู้แสงนี้นะฮะพี่เปิดไฟดวงใหญ่มากผมคือหน้าจอตัวนี้มันสามารถ support TUV ด้วยผมตัวนี้มีการปรับแสงกระพริบของหน้าจอผมด้วยถือว่าโอเคมากผม นี่ครับ อันนี้คือ support ผมเป็นภาษาไทยนะครับ ครับเราก็เลื่อนผมในการ support เลย ตั้งค่าเป็นภาษาไทย นี่ ครับเรียบร้อยภูมิภาคไทย นะครับในการ setup ผมตัวนี้เป็น ROM ศูนย์ไทยอยู่แล้วเราสามารถตั้งค่าเป็นภาษาไทย 100% อยู่แล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็ผม Wi-Fi เนาะสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ผมเราสามารถเชื่อมต่อได้นะครับตัวนี้ นี่ครับเปิด Wi-Fi ผมแล้วก็นี่ครับขึ้น Wi-Fi แล้วผมตัวนี้นะครับนี่ พี่ขอเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ นี่ครับผมตัวนี้เราก็ connect ตัว Wi-Fi นะครับ แล้วก็ถัดไปครับผม ในการ setup ของตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับผม setup ง่ายรู้สึกว่าในการ touch ในการกดของหน้าจอมัน touch กดแล้วมันติดมือง่ายมากเลยครับผมตัวนี้ขอชื่นชมเลยว่า touch กดคือดีจริง สำหรับผมตัวนี้นะผม support ก็คือสามารถเพิ่ม micro SD card ผมตัวนี้ได้อันนี้คือรุ่น Wi-Fi นะครับพี่ผมจะขอแกะตัวที่ว่าใส่ micro SD card ผมสามารถเพิ่มได้ให้นะครับตัวนี้ผมนี่ครับ อันนี้เป็นรุ่น Wi-Fi กับงบ 3,900 นะถือว่าคุ้มนะครับผมตัวนี้นี่ครับ สามารถเพิ่ม micro SD card หรือว่าตัว TF card ได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเพิ่มเติมง่ายผมตัวนี้นะครับพี่ชอบดีไซน์อ่ะดีไซน์มีความสวยงามจริงครับนี่ครับเวลาจับนะครับแบบนี้เลยครับผม นี่ถือว่า body ทำการบ้านมาดีมากครับผมแล้วก็ผมหน้าจอบอกเลยว่าพี่ทำการ setup มารู้สึกว่าหน้าจอมันมีความสวยงามจริงครับให้ดูเลยว่าผมหน้าจอสีสันสับพีนะถือว่าสู้แสงผมดีมากและการ touch ผมนี่ touch ดีมากครับ touch กดดีจริงครับผมในการตั้งค่าก็ผมสามารถตั้งค่าในการ support ผมตัวนี้อย่างนี้ผมนี่ครับ Wi-Fi หรือว่า Bluetooth ครับผมตัวนี้นี่ครับแล้วก็มีตัว Honor Connect ด้วยผมซึ่งบอกเลยว่าจัดเต็มมากผมเสียงลำโพง4ตัวบอกเลยว่ากระหึ่มครับมีการตัดนะครับเอฟเฟกของคุณภาพเสียงก็สามารถปรับแต่งได้ก็ถือว่า Honor ทำมาดีนะตัวนี้ผมแล้วก็นี่ครับ สามารถใช้ตัวสแกนใบหน้าผมตัวนี้ได้นะครับ แอปผมตัวนี้แอปนะครับ มีการโคลนแอป สามารถโคลนแอปพลิเคชันผมได้ด้วยนะครับ แบตครับตัวนี้จะรู้สึกว่าแบตมันอึดอยู่นะครับ ฟีเจอร์หน้าจอขนาดใหญ่ครับ ก็จะมีการใช้งานปรับแต่งของผมตัวนี้ให้เป็นแนวตั้งแนวนอนครับ ซึ่งบอกเลยว่าฟังก์ชันต่างๆสพีรู้สึกว่ามันเพียงพอนะครับ ผมในการใช้งานนะครับ ฟีเจอร์การเข้าถึงนะครับหน้าต่างของผมตัวนี้ก็มี ซึ่ง Multi Window ก็มีให้เราด้วยผมตัวนี้นะครับ นี่ครับก็คือทางล่างต่างครับ ควบคุมทิศทางของระบบครับ มี 3 ปุ่มด้านล่าง ก็สามารถปรับผมได้ด้วยนะครับ ซึ่งบอกตรงว่าฟังก์ชันในการใช้งานก็ถือว่าเพียงพอนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ มี 3 ปุ่มด้วย แล้วก็หน้าจอผมความสว่างในการปรับของหน้าจอผมตัวนี้ครับ ปรับอัตรา refresh ผม ปรับเป็น dynamic ก็ได้ หรือว่า auto หรือว่ามาตรฐาน 60 เฟรม หรือว่า 90 เฮิรตซ์ก็สามารถปรับได้ผมตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นแท็บเล็ตรุ่น Wi-Fi 3900 สปีรู้สึกคุ้มครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ ซึ่งเอาตรงนะความไหลลื่นมีความ smooth มาก พี่ชอบผมตัวนี้นะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับ Android ครับ เป็น Android เวอร์ชันผมตัวนี้ 14 เป็น Magic OS 8.1 ครับผม Snapdragon 680 บอกเลยว่าตัวนี้สพีรู้สึกว่าเพียงพอในการใช้งานครับ นี่ถือว่าโอเคมากครับ มีความเลื่อนไหลดีนะตัวนี้นะครับผม นี่ครับ body สวยดีอะตัวนี้อะชอบครับผม พี่ผมจะให้ดูว่าเฮ้ยลำโพงมันเป็นไงบ้างเนาะ4ตัวนะครับนี่ครับผมลำโพงมารู้ว่าอย่างแจ่มมา
Go.
ลำโพง 4 ตัวเสียงดี
Even when you feel slow, you can still go.
มาก
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making.
สำหรับพีนะลำโพง 4 ตัวถือว่าเป็นลำโพงที่มีคุณภาพจริงครับเฮ้ยเสียงดีมากอะลำโพงเสียงดีมากครับรู้ว่าหน้าจอเนาะสีสันจะเป็นไงบ้างผมในการเปิดสูงสุดในตัว YouTube นะครับครับพี่ผมจะขอเปิดสูงสุดของ YouTube เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ 1080p 60 เฟรมนะผมในการเปิดสูงสุดนะครับของหน้าจอมาก Honor ทำ ROM มาดีจริงครับ อันนี้ขอชื่นชม Honor ครับว่าทำ ROM มาดีจริงนะครับผมตัวนี้นี่ถือว่าหน้าจอโอเคมากครับ แล้วผมตัวนี้มีการใช้ฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอก็สามารถ support ได้ผมตัวนี้นะครับนี่ครับแบ่งหน้าจอในการย่อหน้าต่าง หรือว่าแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเราก็สามารถแบ่งตัวหน้าจอได้ถือว่าทำมาดีมากครับผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามันโอเคมากครับ ไว้ใจได้ผมแล้วก็skin tone ของหน้าจอสพีรู้สึกว่าสวยจริงครับ พี่ชอบ UI ของตัวกล้องมากเลยอะ UI มันเยอะมาก มี AI ด้วยผมมีการปรับฟิลเตอร์ มีการจับโฟกัสบอกเลยว่าพี่ฟิลเตอร์ของตัว Honor ดีมากแท็บเล็ตอะเยอะจริงครับ คือ <coughs> เยอะจริง ที่มันเยอะจริงครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ มีวิดีโอครับผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเจ๋งมาก 1080p 30 เฟรมนะครับ ตัวนี้สามารถบันทึกได้ผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ 1080p 30 เฟรม สามารถบันทึกได้ ที่พีสั่งซื้อเจ้าตัว Honor นะครับผมตัวนี้ X8A รุ่น Wi-Fi ราคา 3,900 บาท ใต้คลิปให้ผมบางครั้งเนาะเราค้นหาเองอาจจะเจอของปลอมไม่ได้ว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์พีแนบให้ใต้คลิป บางครั้งราคามันอาจจะขึ้นจะลงตามโปรโมชั่นนะผม ซึ่งพีกดมา 3,900 จริงๆครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเกินคุ้มครับลำโพงเสียงดี หน้าจอสวยทัชดี 90 เฮิรตซ์ชิปตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกม RoV 60 เฟรมสบายหายห่วงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ